รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะนี่คือเทปที่ 2 ของเส้นทางศักดิ์ศรีแห่งชีวิตวันนี้นะฮะเรามาตามติดชีวิตของโอสุดสาคร ส.กลิ่นมีที่ชีวิตและลมหายใจคือการต่อสู้นั่นเองนะครับยินดีต้อนรับคุณโอเทป2ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เทปที่แล้วคุยกันมันเลย
ครับผม
นะครับมาคุยกันต่อนะครับก็ชีวิตวัยเด็กก็ทราบกันแล้ว
ครับ ครับ
เรื่องราวของมวยดีใจสุดๆเสียใจสุดๆก็มาแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
นะครับวิธีการวันนี้มาขอความรู้เทคนิควิธีการต่อสู้แล้วกัน
ครับผม ครับ
มวยบางทีเราไปเจอมวยที่แบบหนักๆเนี่ย
ครับ
เราเจอแล้วโดนไปทีหนึ่งสองทีเนี่ยเรารู้สึกแล้ววิธีการเอาตัวรอดเราทำยังไง การดูเหลี่ยมมวยดูยังไง
คือ คือจริงๆจริงๆทุกคนจะชกก่อนจะชกหรืออะไรเงี้ย
อืม
ทางครูฝึกเนี่ยเขาจะแก้เกมไปให้
อ่าอ่า อืม
แล้วก็เดินเข้าหาเราก็ต้องหลบหลีกหลบหลีกแล้วก็ออกอาวุธตอบโต้อะไรเงี้ยครับผมสมมติเขาเป็นมวยที่
อืมอืม อ่า อ่า
ไม่ชอบมวยเดินเราก็ต้อง
อ่า ก็ต้องเดินหาเขา
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันจะมีวิธีการแก้ครับผมครับ
เพื่อให้เขาไม่ต้องอ๋อครับผมอย่างถ้าเขาอ่าอ่าอ่า
เหมือนเกมฟุตบอลเหมือนเกมฟุตบอลเกมกีฬาทุกอย่างจะมีการแก้
อืมอืม
จะมีการฝึก วิธี
อ่าฮะ
การศึกษาว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ครับ นะครับอย่างฟุตบอลนี่ชอบมาก
ครับผมก็เล่น
ตอนนี้เล่นให้อะไรบ้าง
พะเยา FC ครับ
พะเยา FC
ดิวิชั่น2โซนภาคเหนือครับผม
ครับผม
ครับ
ก็มีเตะช่องสามบางครั้งที่เห็นอยู่
ครับผมครับก็มี
นะครับซ้อมบ่อยไหมมวยกับฟุตบอล
ก็จริงๆจริงๆหลักๆผมเลยคือมวยครับ
อืมอืม
ก็คือแต่เวลาวันว่างหรือเวลาชกมวยเสร็จอาทิตย์นึงเนี่ยผมก็จะบินไปสมทบกับทีมครับผม
ครับ อืม อืม ครับผมทีนี้ชีวิตนักมวยถามจริง
ครับ
มันมีแบบมุมส่วนตัวมุมมืดเหมือนแบบบางทีเขาจะมีมุมมีไหม มุมส่วนตัวที่แบบนักมวยเขาทำไงครับอย่างโอนี่เขาเป็นไง
มีครับ คือคือ
นักมวย <laughs> ติดส่วนตัวเป็นไงครับ
คือจริง คือจริงๆชีวิตส่วนตัวผมเป็นคนธรรมดาเลยผมเป็นคนธรรมดากินข้าวข้างทาง
อืม อืมอืม อ่าอ่า ครับ
เดินห้างใส่รองเท้าแตะ
อืม อ่า
จนผม คือบางคนคิดว่าชีวิตผมตอนนี้เหมือนเป็นดาราคนหนึ่งแล้ว
อ่า อ่า
บางคนคิดว่าเอ้ย มึงต้องใส่สูทเดินมึงต้องเพื่อนผมนะทุกวันเนี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
เจอเฮ้ยทำไมมึงไม่ใส่สูทเดิน
อ่า
ทำไมวะกูทำไมกูต้องใส่สูทเดิน
เออ เออเออ
คือกูเป็นนักมวย
อ่าอ่า
แต่ทุกคนชื่นชอบกูดีใจผมพูดอย่างนี้นะผมพูดกับเพื่อนแต่คือ
อืมครับผม อ่าอ่าครับ
เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพื่อนผมบางคนโอ้ยกูเข้าถึงมึงยากหรือไม่
อืม
ผมก็ยังเป็นคนเดิม
อืม อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตประจำแต่
เขาอาจจะคิดเยอะไป
ใช่บางคนอาจจะคิดกูไม่สามารถที่เจอมึงแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับผม
เฮ้ยไม่เลยผมยังเดิมๆไปกินข้าวทุกวันนี้กินข้าวแม่ทำ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ไม่เคยอาจจะมีบ้าง
ครับ
ไปกินข้าวตามห้างหรืออะไรเงี้ยมีบ้างใช้ของแบรนด์เนมเล็กๆน้อยๆคือชีวิต
อ่าฮะ อืม
กำไรชีวิตของเราใช่ไหมพี่บางคนให้เห็นว่าอยากได้โทรศัพท์
อ่าอ่า
iPhone มันแพง
อ่าอ่าอ่า
ก็มีบ้างคือตอบแทนชีวิต
อ่า
กำไรชีวิตของเราอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็ มีเวลาไปเที่ยวใครบอกโอ้ยนักมวยกีฬาไม่มีกินเหล้าไม่มี
อ่าอ่า
ทุกคนมีแต่ก็คือจะมีในช่วงที่แบบ
อืม
สามารถที่กินได้
อืม
อย่างงานวันเกิดอย่างงานสังสรรค์อะไรเงี้ยมีครับผม
อืม อ่า ก็มีบ้าง
ก็ทานบ้างครับแต่ก็คือเราก็ไม่สามารถที่แบบว่าตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม อืม ก็อยู่ในขอบเขต
ครับ
วันไหนได้ไม่ได้ช่วงซ้อมก็
ใช่ครับใช่ครับครับ
งดไป แล้วก็งานอดิเรกชอบอะไรมั้งดูหนังฟังเพลงเหมือนคนอื่นเขาไหม
ก็ส่วนมากจากมวยเสร็จก็บอลครับ
บอล
ครับ
ชอบเลยเสพบอลเลยอ่า
ฟุตบอลครับ ก็แฟนจะเลิกก็เพราะบอลนี่แหละครับ มึงอยู่แต่สนามบอล
<laughs>
ครับผม
ทีนี้อย่างพี่เลี้ยง
ครับ
ครูฝึกนี่มีส่วนช่วยไหม
ก็มีครับก็มีในการแก้เกมเวลาเราอยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่าลองเล่าบรรยากาศ
เราอยู่ข้างล่างเราเห็นหมดเอ้ยทำไมไม่ทำตรงนี้ทำไมไม่ทำตรงนี้อะไรเงี้ยครับเวลาหมดยกเขาก็จะสอน
ใช่ อืม
เอ้ยตรงนี้มันเปิดนะช่องนี้เปิดอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือนักมวยจะรับได้ตอนพักยกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่จังหวะที่เขาบอกตอนต่อยดีคืออย่างที่บอกคือไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะเสียงมันดัง
ส่วนน้อยส่วนน้อยครับส่วนน้อยครับข้างบนบางทีหูอื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ
ส่วนน้อยใช่ไหม โดนไปหมัดหนึ่งก็
ใช่ครับ
มึนแล้ว
ครับบางทีเหนื่อยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยินครับครับผม
อืมครับแต่ว่าพักเบรกเนี่ยอาจจะรู้ละ
ใช่ครับก็จะบอกกันแก้เกมกันอะไรเงี้ยครับ
อือฮึถ้าเราหมดเราทำไงเราบอกพี่เลี้ยงได้ไหมพี่ผมไม่ไหวแล้ว
ก็คือ
มีไหม หรือว่าจะแกล้งไงว่ามันทีมันตันอ่ะ
บางทีมันก็คุยกันครับเฮ้ยวันนี้เหนื่อยวันนี้ล้าวันนี้อะไรเงี้ยครับผมมันก็มีคุยกันครับหลังจากหมดยก
อ่า อืมอืม อือฮึ
ครับ
คืออย่างถ้าบอกว่าไฟต์เนี่ยเสมอ
ครับ
หรือว่าไฟต์นี้แพ้
ครับ
ถ้าคำว่าการเขาเรียกว่าแก้มือใช่ไหมนัดต่อไปเนี่ย
ใช่ครับ
ทำการบ้านยังไงถามจริง
เราก็ดูครับว่าเราเป็นจุดด้อยตรงไหน
อืมอืมอืม
แล้วเขาด้อยตรงไหน
อืม
เวลาเราทำเขาเนี่ย เราทำได้
อืมอืมอืม
เราก็จะไปฝึกตรงนี้ว่าเขาไม่ชอบตรงนี้อะไรเงี้ย
อืมก็คือว่าคือจะเอาเทปมาที่เขาเช็คเทปนี่ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาดูอย่างนี้เลยใช่ไหม
มีครับผมเหมือนกันเวลาผมแพ้
อืมอืม
แล้วแก้มือเงี้ยผมก็จะดูเทปเก่าๆที่ชก
อืมอืม
ว่าเอ้ยเราจุดแข็งตรงนี้เขาด้อยตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมคือนักมวยเขาบอกว่าถ้าเห็นแบบเตะได้ครั้งหนึ่งแล้วเห็นจังหวะเข้าเนี่ยรู้เลยใช่ไหม
ครับ
ต้องได้ใช่ไหมมันจะเปิดให้ดูใช่ไหมอ๋อ
ครับ ครับ
สุดสาครเดินทางไปมาเขาเรียกว่า ทั่วโลกเนี่ยมวยต่างประเทศกับมวยไทยฝีมือมันแตกต่างกันยังไง มันดูกันยังไงวิธีการดูเรื่องมวยการต่อยอ่ะมวยไทยกับต่างประเทศมันต่อยกันยากไหมสำหรับโอเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
คือ ก็ จริงๆคนต่างประเทศเขานึกจะออกอะไรเขาก็ออก มันยาก
อ๋อก็คือว่าคิดจะทำอะไรทำ
ใช่มันไม่เหมือนมวยไทยอย่างมวยไทยเรารู้จังหวะรู้อะไรเงี้ยแต่อย่างมวยต่างชาติเนี่ยเขา
อืม อืมอืม
จะแข็งแรง
อืมอืม
เขาจะแข็งแรงเขาจะแบบใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ฝีมือที่เรามีสู้กับเขา
อืม อืม
ครับ
คือเขาเรียกว่าต่างชาติยกหนึ่งสองนี่แรงโดยเฉพาะยกแรกใช่ไหม
ครับ ครับ
สังเกตเลยเชียร์ระหว่าง ใจเสียตลอดเลย
ครับ
ยกแรกนี่แบบมาเต็มแม็กเลยอ่ะแต่ถ้าผ่านยกหนึ่งไปได้นี่เริ่มละ
เราต้อง ระวังตัวให้ดีใช่ครับ ครับเขาเริ่มยุบพูดง่ายๆภาษามวยก็เราออกอาวุธเนี่ยเขาจะเริ่มยุบ
อืม
เพราะว่าแรงต้านทานอ่ะเราจะดีกว่า
อืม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 ระยะยาวเรายืนได้ดีกว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่เขาไม่ค่อยหมดเลยฝรั่งแรงดี
ใช่ครับแต่มันก็จะมีช่วงที่ยุบเวลาเราเตะไปเงี้ยเราต่อยไปเงี้ยมันจะมีเรารู้แล้วเวลาออกอาวุธไปเฮ้ยโดนแล้วยุบแล้ว
อ๋อ อ่า โดนละรู้แล้วต้องมีอาการแน่อืม
ครับ ครับใช่ใช่พี่
แล้วมวยไทยเจอใครที่แบบเป็นที่แบบว่าประทับใจสุดๆสำหรับชีวิตของสุดสาครเลยอ่ะ
มวยเยอะเยอะครับพี่มวยไทยเยอะมากเพราะว่าช่วงผมชกก็เวลาผม รุ่งขึ้นมาก็
อ่าอ่า
top 10 ทั้งนั้นเลย top 10 ของเมืองไทยมันเยอะครับมันเจอกันหมดครับมวยครับ
อืม อืม อ่าฮะ แบบเบียดเลยใช่ไหม
หลายคนครับผม
แพ้ก็ไม่เสียใจเลยนะนาทีนั้น
คือแพ้ก็ไม่เสียใจครับต่างคนต่างคือแบบมันคนนี้ก็เบอร์หนึ่งคนนี้ก็เบอร์หนึ่งคนนี้ก็เบอร์หนึ่งก็คือชกกันมันคือแบบ
อ่าอ่า อ่าฮะ
พวกใครพูดง่ายว่าใครซ้อมดีกว่าใครแก้เกมใครเตรียมตัวดีกว่าแค่นั้นเองครับ
อ่า นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่300กว่าไฟใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนะฮะก็เรียกว่าร่างกายตอนนี้คือถ้าถามยังดีอยู่นะ
ครับผม ยังดีครับยังดีครับยังดีครับ
<laughs> กดไปตรงไหนเจ็บไหมตรงเนี้ยตรงไหนที่เออยังได้อยู่
ไม่ครับไม่ครับยังดียังดีครับ
นะครับผมชัดเจนฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกับโอสุดสาคร ส.กลิ่นมีกันต่อครับ
บนสังเวียนเหนี่ยวตรงไหนได้ตรงนั้นผมไม่เคยพลาด บนหัวนั่นล่ะจัดทรงไหนก็ต้องได้ทรงนั้น
เอาละครับกลับเข้าสู่เบรกที่2นะครับคุยกับโอสุดสาคร ส.กลิ่นมีต่อครับ ฮีโร่มวยไทยที่เราชื่นชอบ
ครับ ก็จริงๆจริงๆส่วนมากนักมวยก็จะมีฮีโร่ หรือไอดอลส่วนมากจะเป็นอยู่ในค่ายก็คือเราเห็นเขาอย่างน้าชายผมเนี่ยที่ทำค่ายมวยด้วยกันก็คือทัพยาสิปอก็จะมีหยกไทยสมเด็จก็คือเราอยู่ตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม อ่าอ่า อ๋อ ครับผม อ่าครับผม อ่า แล้วเราเห็นเนาะ
เรา ใช่ครับครับเราไปดูเขาตามเวทีอุ้ยโอ้ย
เราฝึกมากับเขาใช่ไหม
เขาชกมวยเขาออกทีวีเราต้องเป็นแบบเขาให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ครับผมแล้วอย่างมวยสากลมีไหม
ครับผม มวยสากลก็มีนะน้าชายผมก็เป็นแชมป์โลกมวยสากล
อืม โอ้อืม
ก็คือหยกไทยสิปอ
อืมครับผม
ก็เป็นแชมป์ลุมพินีแล้วก็เป็นแชมป์ มวยสากล
อืม
ต่อจากเขาทราย ครับ
อืมครับ
ครับเราสัมผัสเราอยู่ใกล้เราเห็น
ครับผม อ่า คือเด็กนะเราตามใช่ไหมตามไปเชียร์ตามไปลุ้นตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้มาถึงรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต
รางวัลภาคภูมิใจก็เป็นแชมป์
สำหรับ สุดสาคร ครับผม
มวยรอบคาดเชือกครับ
อืม
ครับผมก็ได้ทั้งเงินรางวัล
อืม
ได้ทั้งคอนโด
ครับ อ่า
ได้ทั้งรถ
อือฮึ
แล้วก็เข็มขัดแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือถ้วยพระราชทานครับ
โอ้โห
ครับ
อันนั้นคือดีใจเลยนะสุดๆเลย
ครับครับ
นะครับก็
ทำให้พูดง่ายๆทำให้ครอบครัวเรา
เปลี่ยนเลยไหมฮะ
คือถามว่าเปลี่ยนไหมมันก็โอเคอะพี่ก็คือทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม อืม
คือไปไหนทุกคนก็ยอมรับในตัวเราครับจากที่ผมเป็นเด็กที่แบบทุกคนไม่คิดว่าผมจะมายืนจุดนี้ได้
อืม
จากที่ผมเกเรมาผมเคยเกเรผมพูดเลยว่าผมเคยเกเรก็คือ
อ่า เป็นไง สุดๆเลยไหม
สุดๆครับแม่ถึงก็ร้องไห้
โอ้โห
ครับก็คือมันมีช่วงวัยรุ่นที่เที่ยวใช่ไหมพี่ก็คือทุกคนถามว่าเคยเกเรไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ผมเป็นคนที่โชคดีที่ผมกลับมาได้เร็ว
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
ว่าผมเลิกเที่ยวผมกลับมาซ้อมมวยกลับมาใช้ชีวิต
อืม
ที่ผมต้องเป็นคือนักมวยครับ
อืม รวมแล้วนี่รางวัลของโอนี่ทั้งหมดกี่รางวัล ที่ได้มาเยอะไหม
ก็พอสมควรพี่ก็พอสมควรก็ถือว่า300กว่าครั้งก็ไม่มากไม่มาย
อืมอืม
ก็จะ มีแชมป์
จำ
WKN ก็คือจะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นแชมป์มวยไทยโลกของประเทศยุโรปที่เขาจัดขึ้นมา
อ่า อ่า อ่าอ่าก็ได้แชมป์ไป
ครับก็จะมีแชมป์ K1
อืม
มันจะเป็นกติกาที่ห้ามใช้ศอก
อ่าอ่า
เข่าได้ที่เดียวอะไรเงี้ย
คือทีเดียวปุ๊บก็ปล่อย
ก็จะมี ใช่ครับใช่ครับอึดอัดครับอึดอัด
อึดอัดไหมถามจริง ถ้ามวยไทยมันต้องซ้ำเนาะ
ได้ครับมวยไทยตีเข่าได้10ที20ทีก็ตีได้
อันนี้ทีเดียวปั๊บก็ต้อง
ทีเดียวก็ต้องแยก
และได้แชมป์มาด้วย
ได้แชมป์ครับได้แชมป์แล้วก็จะเป็นอันนี้ ก็คือเป็นแชมป์มวยรอบ
ครับอันนี้ ครับผม โอ้โหอันนี้
8 คนวันเดียวครับ
แปด
ครับ
แล้วต่อยกี่ครั้งอ่ะ
คือวันเดียวครับก็คือ8 คน8คนชนะก็เหลือ4ชนะก็เหลือ2
หมายถึงว่าต่อยทั้งแปด อ่า โอ้โหแล้วก็ชิงมานั้นเลย
วันเดียวคือวันเดียวจบ
นัดชิงไปไง
เหนื่อยครับแล้วก็เจอกับเจ้าภาพด้วย
โอ้ย
เขาพยายามที่จะโกงสารพัดคือกติกาคือมันเป็นมวยไทย
อืมอืม อืมอืม
ถ้าคือแตกเนี่ย เขาต้องหยุด
อ่าอ่า
ถ้าแตก ส่วนมากเขาจะหยุดแล้วเขาจะจับแพ้เลยแต่คือผมชกกับ
อ่าอ่าอ่า เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
อืมอืม
แตกแผลแรก คือกรรมการจริงๆแล้ว ต้องเอาหมอมาดูบาดแผล
มาดูว่ากี่เข็ม
ใช่
ชกต่อได้ไหมถ้าตามภาพที่เห็นนะแล้ว
ใช่ แต่ทางฝ่ายจัดบอกว่าหมอไม่อยู่หมอไปดูดบุหรี่ <laughs> ทำขนาดนั้นพี่
<laughs> เอาจริงอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วต่อยต่อ
แล้วคือทางพี่เลี้ยงเขาก็เอาวาสลินโปะไม่ให้เลือดไหล
โอ้โหอ่าแปะโปะเยอะๆก็จะไม่ไหล ครับผม
ผมก็ลอกแผลที่สอง หมอก็ยังไม่กลับมา
มันยังไม่มา
คือเขาจะสุดๆอ่ะ
ทุกอย่าง
คือพอเลือดไหลเขาก็หยุดเลือดไหลเขาก็หยุดจนคนบ้านเขาโหว่าเฮ้ย
อ่าฮะ อ่า พอได้แล้วจะถึงไหนครับผม
พอได้แล้วอะไรเงี้ย เขาพยายามที่แบบถ้าเราคิดว่าเราครบยกเราแพ้แน่นอนแต่มันโชคดีว่ามันเป็นที่ยกสอง
อืม
คือเขาก็เลยกรรมการก็เลยยุติ
อืม มันมีแผลถ้ายกสามก็
คือ
เรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับก็เลยได้แชมป์นั้นมา
ครับได้แชมป์มานี้มาครับ
ก็เป็น ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่จดจำ
เหนื่อยมากๆพี่บ้านเขาด้วยหนาวด้วยทุกอย่างสิ่งแวดล้อมของเขาหมดอะ
อ่า อืม
ครับ
นะครับก็ผ่านมาได้
ครับ
นะครับในการที่เราเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงแล้วก็การแบกภาระคำว่าธงชาติไทย
ครับ
แต่ละนัดรู้สึกไงบ้างมันเครียดไหม
ครับ
โดยเฉพาะต่อยถ่ายทอดสดต่างๆเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ครับ สำหรับผมเนาะผมไม่ได้ต่อยกับคนไทยก็นานแล้วนะ
อืม
ก็นานแล้วคือจริงๆเมื่อก่อนมวยไทยเวลาต่อยคนไทย
อืมอืม
ส่วนมากคนก็จะมีสองฝ่าย
อืมอืม
ว่าเอ้ยกูเชียร์แดงเชียร์แต่เวลาตอนนี้ผมต่อยกับชาวต่างชาติ
อืม อ่าอ่าครับผม
ทุกคนยังไงผมคิดว่า
อืม
คนไทย100เนี่ย90ต้องเชียร์ผม
อืม
ถูกไหมพี่
ครับครับ
ผมก็เลยแบบต้องทำให้ได้
อืม
คนไทยรอเชียร์อยู่
อืม
ผมไม่อยากที่ทำให้คนไทยผิดหวัง ผมทุกครั้งที่ผมขึ้นเวทีเนี่ย ผมจะสู้สุดหัวใจอยู่แล้วเพื่อคนไทยทุกคนผมไม่คิดว่าชัยชนะอันเนี้ยจะเป็นของผม
อืมอืม อ่าฮะ อืม
ผมคิดว่าเวลาผมชนะเนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้ของคนไทยทุกคนครับ
นะครับคิดอย่างนั้นแล้ว
ครับ
นะครับถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วย
ครับ
มีปัญหาครับ สุสาครได้รับการชูมือไป ต้องบอกว่าโอสุสาครนี่อยู่ในช่วงที่มวยไทยเนี่ยมันซบเซามาก
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบโด่งดังมากช่วงซบเซาเขาบอกว่าทั้งมวยล้มมวยเยอะรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็มันก็จะมี มันก็เป็นช่วงที่เราเห็นมวยไทยแล้วมันดูแบบเฮ้ยทำไมไม่มีคนดูไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักมวยล้มมวยกันเยอะหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่า อืมอืม อืม
คือผมมองในแง่นี้คือ สำหรับผมนะ
มันจากอะไรอ่าอ่าครับผม
คือหนึ่งค่าตัวน้อย
อืม
แล้วอย่างเขามาเงี้ยค่าตัวที่ 4-5 หมื่นบางคนมาจ้างที200,000 300,000
โอ้ อืม
แต่มันไม่มันสำหรับผมอาชีพนี้ไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้ม อ่า อืม
แล้วมัน ทรยศต่ออาชีพเราเนี่ยมันไม่เจริญผมพูดเลยตรงๆ
อ่า อ่า ครับผม
เคยมีคนให้ผมแต่ผมไม่รับ
โอ้โห อืมอืมอืม
ตอนนั้นค่าตัวผมประมาณ 4-5 หมื่นเขาให้ผม300,000
อืม ไฟใหญ่ด้วยไหม
ไฟเดียวครับ
โอ้โห ไม่รับ
ผมบอกผมครอบครัวผมทำไม่ได้
อืมอืม
ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องผมรู้เนี่ยว่าผมรับเงินตรงนี้แล้วผม
อืม อืม
คือผมยอมแพ้โดยที่แบบเราไม่สู้หรือยอมแพ้เพื่อเงินเนี่ยผมทำไม่ได้
อืมอืมอืม อืม อืม คนนี้ดังไหมที่มาบอก
ก็ดังครับ
โอ้โห
ดังออก
แสดงว่ามีอยู่จริงใช่ไหม
ตอนนั้น มีอยู่จริงครับไม่เยอะครับ
อืม
ครับ
แต่ก็ไม่เยอะ
ก็
ก็ <laughs> มีก็มีบ้าง
มันก็ มีครับมันก็มีแต่เราไม่พูดถึงตรงนั้นแต่คือสำหรับผม
อ่า อ่าครับผม อืม
ทุกคนสามารถที่ดังได้เหมือนผมดังได้ผมไม่คิดว่าผมเก่ง
อ่า อืมอืม
ผมคิดว่าผมโชคดีที่มีทุกๆคนรักผม
อ่า อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มาถึงช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหไปไหนเนี่ยฝรั่ง
ครับ
เยาวชนต่างๆกลับมาชื่นชอบมวยไทย
ครับ ครับ
เราเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะรู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กีฬามวยไทยเนี่ย
ครับ อืม
กีฬาประจำชาติของคนไทยเลยพูดว่าได้
อืม อ่าอ่าครับ
ว่าฝรั่งมาต่างประเทศน่ะ
อือฮึ
ถามไม่รู้จักอะไรคือมวยไทย
อืม
คือผมเป็นส่วนหนึ่งที่ ถึงแม้จะไม่มากแต่ก็น้อยก็ยังดีก็คือ
อ่าฮะ ครับ
ได้โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้เด็กน้อยๆได้มาเอ้ยพี่สุดสกรพี่สุดสกร
ครับ อืม
คือ รู้จักมวยไทยยังรู้จักชื่อผมเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจแล้ว
อืม อ่า
ว่าเฮ้ยเราผมได้พยายามถ่ายทอดให้เด็กเล็กๆ
อ่าครับผม
ที่มาผมก็สอนให้ว่าเออมวยอย่างนี้อย่างนี้นะ
อือฮึ
แต่สอนให้ก็คืออย่าไปรังแกคนอื่น ครับใช้มันคือใช้ให้เป็นอาชีพ
ครับผม อืม
ใช้เพื่อป้องกันตัวจริงๆ
ครับ
เวลามีภัยมาถึงตัวเนี่ยป้องกันตัวได้
อ่า ความฝันสูงสุดสำหรับโอในการอยากจะทำอะไรตอนนี้
คือความฝันตอนนี้ผมก็มีรอชิง นัดชิง
อืมนัดชิง
ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม
อ่าครับผม
คือของถ้วยพระราชทานในหลวงเรา
อ่าครับผม
ครับถ้าผมได้แชมป์ผมก็คิดว่าเราผมก็ยังจะต่อยไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มทำธุรกิจของผมบ้างก็มีเป็นแฟรนไชส์ค่ายมวยที่ประเทศจีนจริงๆ
มีอะไรบ้างครับตอนนี้ที่ทำ เป็นชายมวยไทยเหรอ
ครับผม
โอ้โห เป็นชายมวยไทยชื่อว่าอะไรต่างประเทศเนี่ย
ครับครับ ก็คือสุดสาครมวยไทยยิมมีที่จีนอยู่ประมาณ2ยิมครับ
โอ้
ครับก็คือเราทำเป็นแฟรนไชส์เหมือนว่าเหมือนสมมุติว่าพี่
อ่าอ่า
จะเปิดค่ายมวย
อ่าอ่าอ่า
แต่จะใช้สุดสาครมวยไทยยิมพี่ก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ผม
อ่า โอ้โห
แล้วก็อุปกรณ์มวย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครูฝึกส่งของเราหมดทุกอย่าง
อืม ก็คือเราส่งจากเมืองไทยเราไปสอนเขา
ครับ
ได้ข่าวว่าที่กรุงเทพนี่ทำใหญ่เลยเหรอกรุงเทพ
ที่กรุงเทพก็
ชื่อว่าอะไรอะ
เป็นค่ายมวยช5พยัคฆ์ก็คือครับผมก็คือผมหุ้นส่วนกัน5คน
ชห้าพยัคฆ์
ครับ
ก็ห้าหุ้นก็เป็นห้าพยัคฆ์
5หุ้นครับครับ
นะครับเปิดที่แถวไหนฮะ
ช5 พยัคฆ์ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง8ครับ
เปิดเมื่อไหร่ครับจะเปิดเมื่อ
ก็เปิดแล้วครับเปิดได้ประมาณ4เดือนแล้วครับ 3-4 เดือนครับผม
นะครับใครสนใจก็ติดต่อไป
ครับผมครับ
นะครับไปเรียนได้ก็เป็นค่ายใหญ่ก็จะเจอกับสุดสาครด้วย
ครับ ครับ ครับก็ผมจะมีอยู่ที่เมืองไทยก็คือจะมี2ยิมก็คือไปไปมามา ครับแล้วก็ มีผมก็ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของผมก็คือจะมีสินค้าเล็กๆน้อยๆกำ
ครับ
ลังหาโปรเจกต์ทำกันอยู่ครับ
ที่นี่คือพัทยาเนาะ
ครับผมที่พัทยา
ถ้าบอกว่าใครที่สนใจที่อยากจะเรียนเขาเรียกว่าเรียนมวยไทยฝรั่งต่างชาติได้หมดเลยเพราะในค่ายนี้ก็
ครับ ครับ
50% นี่ต่างชาติเลยนะ
ก็จริงๆทุกวันต่างชาติก็จะประมาณ10คนขึ้นครับก็จะมีนักมวยไทย
ครับผม
ที่มีชื่อมีเสียงก็ประมาณ 15-16 คนได้
ครับผม
ผมชื่ออันโตนิโอผมมาจากสเปนครับ มาซ้อมมวยประมาณ 12-11 ปี ชอบมากๆ ชอบดูมวยไทยต่อยมวยที่ ลุมพินีราชดำเนินผมมาซ้อมมวยไทยเพราะว่าอยากทำออกกำลังกายอายุ 47 ปีแล้ว แต่อยากไปต่อยมวยอีกครั้งหนึ่งถ้าก็เป็นผู้ชายรู้จักประมาณ 10 ปีแล้ว ผมรู้จักเขาที่เทพประสิทธิ์ ก็มีเพื่อนของเราซ้อมมวยที่นี่ด้วย รู้จักเขาหนังแล้ว ผมรู้จักเขาตั้งแต่เขาต่อยที่เทพประสิทธิ์อายุ 19 อายุ 20 ประมาณนี้ แต่เขามันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็ตรงนี้มันเป็นดาราคนฝรั่งเขาว่าไม่มีอะไรพิเศษทุกอย่างมันเป็นดีดี ก็เป็นคนเก่งมาก จริงๆนะ ไม่โกหก
แล้วก็จะมีเด็กใหม่ๆที่เป็นโรงเรียนตามโรงเรียนก็จะมีมาเรียนรู้ว่าผมอยู่ที่นี่รู้ว่ามีค่ายมวย
ก็มาอ๋อ
ก็มาพ่อแม่ก็มาเอ้ยให้ลูกไปเรียนมวยมาอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมยอดธงเทพ ส.กลิ่นมี อายุ 14 ปีครับ ก็ตั้งแต่อนุบาล 2ครับ ครับ ก็หนึ่งคือเป็นศิลปะของไทยครับเราต้องอนุรักษ์ไว้แล้วก็รักษาศิลปะนี้ไปนานๆครับ ก็บ่อยครับ ชินแล้วครับ ก็รู้สึก ปลื้มใจครับที่ได้ซ้อมร่วมกันก็คือหนึ่งคือเห็นพี่เขาในทีวีก็อยากจะเป็นนักมวยดังๆบ้างครับ
นะครับก็แสดงว่าใครที่อยากจะให้สุดสาครส.กลิ่นมีฝึกให้
ครับ
ก็มาได้ที่นี่ก็มาได้
ได้ยินดีครับยินดีครับยินดีถ้าผมมีเวลาว่าง
นะครับเรามีเบอร์ขึ้น
สอนครับครับผมแต่บางครั้งคือเฮ้ยมึงรับปากแล้วอะไรเงี้ยแต่เวลามาผมไม่มีเวลาว่างอะไรเงี้ยแต่คือถ้าผมมีเวลาว่างเวลาว่างจริงๆ
นะครับ อืม อืม
ผมจะสอนให้ครับ
นะครับแต่ค่ายก็เปิด
เปิดครับเปิด
ตลอดก็มีครูฝึกนะ
ครับครับ
โดยเฉพาะที่พัทยาผมว่าหลายๆคนนี้รู้จักดี
ครับผม
สอกินมีดังมากนะครับอยู่ที่ซอยอะไรนะครับผม
ครับ ซอยเนินพับหวานครับ 39/1 มาเบเลียครับผม
เข้ามาก็เจอ
เข้ามาก็เข้ามาในซอยเนินก็ถามเลยทุกคนจะรู้หมดครับผม
ครับผม รวมถึงที่ลำลูกกา
ลำลูกกาด้วยครับ
นะครับนั้นเป็นค่ายใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ ครับผมค่ายใหญ่
นะครับก็แสดงว่าการเป็นนักมวยเนี่ยการหาอาชีพเสริมก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ครับ
นะครับก่อนจากการวันนี้นะครับในชีวิตของสุดสาครในฐานะที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนหรือว่าหลายๆคนรวมถึงเป็นต้นแบบให้กับชาวต่างชาติอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
มาซ้อมมวยไทย
ครับ
มีอะไรที่จะฝากถึงคุณผู้ชม ที่ทำให้เรามีวันนี้ได้
ก็อยากฝากว่า กีฬามวยไทยสมัยก่อนอาจจะดูว่าเป็นกีฬาที่ พูดง่ายๆว่าเป็นชั้นต่ำสำหรับคนมองทั่วไปว่ามันเป็นกีฬาที่แบบมีกลุ่ม
เล็ก
เล็กๆครับแต่ตอนนี้มันไปทั่วโลกแล้ว
ๆอืม
ของเราแล้วมันเป็นกีฬาที่ ประจำชาติของเรา
อืม
คือคนมายังไงก็มวยไทยมวยไทยมาประเทศไทยก็มวยไทย
อ่าฮะ อืม
ผมเคยเห็นฝรั่งไปดูมวยเพื่อจะเข้าไปถ่ายรูป
ครับ อืม
ยอมเสียตังค์ 2,000 เพื่อจะเข้าไปถ่ายรูปว่ากูได้มาดูมวยไทย
มาอยู่ในบรรยากาศในมวยไทยนะอืม
ครับ ก็อยากเชิญชวนว่ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง ที่รักษากีฬาอันนี้เอาไว้ให้มันอยู่
ครับ
อีก ตลอดไปในโลกนี้
ครับผม
ผมอยากเชิญทุกคนครับครับผม
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือสุดสาครส.กลิ่นมีนะครับกับชีวิตหลายๆอย่าง2ตอนคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ชีวิตบางช่วงบางตอน
ครับผมครับครับ
นะครับนี่คือคนต้นแบบนะครับอีกหนึ่งคนที่ทำให้มวยไทยกลับมาโด่งดัง นะครับเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสร้างชาติมวยไทยอยู่กับเรามาตั้งแต่อดีต
ครับผม
ตั้งแต่บรรพบุรุษ
ครับผม
โอ้โหใช้มวยเนี่ยในการกอบกู้เอกราช
ใช่ครับผม
นะครับชัดเจนมากนะครับครั้นแล้วคนไทยล่ะครับจะไม่ส่งเสริมมวยไทยกันหรือวันนี้ผมจีวรกิจพลแล้วก็สุดสาครส.กลิ่นมีต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับผม
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับยินดีครับผมครับ บนสังเวียนเหนี่ยวตรงไหนได้ตรงนั้นผมไม่เคยพลาด บนหัวนั่นล่ะจัดทรงไหนก็ต้องได้ทรงนั้น